เสริมดวงพลิกชีวิตด้วยการสักลายมือเศรษฐี ปรับเปลี่ยนดวงชะตา สักแล้วเฮง สักแล้วปัง มีความเชื่อการอ่านลายมือ ก็ถือว่าเป็นโหราศาสตร์อย่างหนึ่งที่สามารถดูดวงวิเคราะห์โชคชะตาของเราได้ ศาสตร์ลายมือเป็นศาสตร์ที่มาอย่างยาวนาน ส่งต่อรุ่นสู่รุ่น เชื่อว่าคนไทยหลายๆคนก็คงอยากรู้แน่นอนว่าการเสริมดวงชะตาพลิกชีวิตให้ดีขึ้น ด้วยการสักลายมือมหาเศรษฐี เป็นศาสตร์ที่ได้รับความนิยมในขณะนี้ จุดมุ่งหมายก็คือบ่งบอกถึงวาสนาชีวิตในแต่ละคน ว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง แต่ละเส้นบนลายมือจะเกี่ยวข้องกับเรื่องราวต่างๆ ทั้งเรื่องของการเงิน การงาน ความรัก หากลายเส้นบนมือไม่ชัดเจน หายไป ก็เกิดความกังวลว่าเราจะมีดวงทางด้านไหน แต่ตอนนี้มีการเสริมดวงจากลายมืออีกหนึ่งวิธีนั่นก็คือ การสักลายมือ ซึ่งตอนนี้ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก การสักลายมือเศรษฐี วาดเส้นลายมือให้ชัดเจน เพื่อเสริมชีวิตให้มีความโดดเด่น ความปัง แล้วก็เก็บเงินเก็บทองได้อยู่